ผลการดำเนินงานหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้าน อยู่เย็น บ้านผัง สิบหก ผัง สิบเจ็ด ผัง สิบเก้า และผัง ยี่สิบ หมู่ที่ แปด ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล
สวัสดีครับผมนายสุรินทร์สุวรรณโนกำนันตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลขอต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านผัง สิบหก ผัง สิบเจ็ด ผัง สิบเก้า และผัง ยี่สิบ ตำบลนิคมพัฒนา ประวัติความเป็นมาชื่อบ้านผังเป็นเขตปกครองของตำบลนิคมพัฒนาซึ่งตั้งขึ้นโดยนิคมพัฒนาสร้างตนเองภาคใต้ควนกาหลง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยง่ายต่อการจดจำและสะดวกต่อการแบ่งเขตพื้นที่คุมหรือโซนต่างๆบ้านผัง สิบหก ผัง สิบเจ็ด ผัง สิบเก้า ผัง ยี่สิบ ตั้งอยู่ณ พื้นที่หมู่ที่แปดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่ห่างจากที่ว่าการอำเภอ ห้าจุดสาม กิโลเมตร มีเขตติดต่อทิศเหนือติดต่อกับ บ้านผังปามหนึ่งหมู่ที่หนึ่งและบ้านปามลายหมู่ที่สิบตำบลปามพัฒนาทิศใต้ติดต่อกับบ้านผังสิบแปดหมู่ที่เจ็ดและบ้านผังสิบสองหมู่ที่สี่ตำบลนิคมพัฒนาทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านผังปามสามหมู่ที่สองตำบลนิคมพัฒนา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลน้ำผุดอำเภอละงู มีจำนวนครัวเรือนตามทะเบียนราษฎร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นประชากรชาย สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ประชากรหญิง สี่ร้อยแปดสิบ คน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอิสลาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สถานบริการสาธารณะ ที่สำคัญในหมู่บ้านมีดังนี้ วัดป่ามนังชโลทานผัง ยี่สิบ จำนวนหนึ่งแห่ง โรงเรียนนิคมพัฒนาผัง ยี่สิบ จำนวนหนึ่งแห่ง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสตูล หน่วยบริการมนังจำนวนหนึ่งแห่ง รีสอร์ทจำนวนสองแห่ง ระบบ ประปาบ้านผัง สิบหก อันเนื่องจากพระราชดำริจำนวนหนึ่งแห่ง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน และสวนผลไม้ เช่น เงาะ ลองกอง มังคุด ทุเรียน
ด้านการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ด้านอำนวยการ มีสำนักงานหรือสถานที่สำหรับปฏิบัติงานของกม.ที่สามารถใช้ในการติดต่อ ประสานงาน และประชุมได้โดยสะดวก มีระบบการจัดการงานธุรการ และเอกสารต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดประชุมกม.คณะกรรมการกลางหมู่บ้าน อพป.อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และมีการจดบันทึกการประชุม มีการจัดทำผังทำเนียบ กม.ติดแสดงไว้อย่างชัดเจน หนึ่งจุดสอง ด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย มีการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีการส่งเสริมหลักธรรมาธิบาลให้กับประชาชนในหมู่บ้าน มีการกำหนดกฎกติกาข้อบังคับ หรือธรรมนูญของหมู่บ้าน มีการส่งเสริมให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย กฎกติกา และข้อบังคับของหมู่บ้าน หนึ่งจุดสาม ด้านแผนพัฒนา ฝ่ายพัฒนา มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐานต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำปรับปรุงและทบทวนแผนปฏิบัติหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี มีการดำรงกิจกรรมโครงการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ หนึ่งจุดสี่ ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ฝ่ายการคลัง มีการขยายผลการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่
ครับสวัสดีครับผมนายดนัยสุวรรณโนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา พื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่โครงการพระพระราชดำรินะครับโครงการพระราชดำริโครงการแรกของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับ อยู่ที่หมู่แปดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนัง จังหวัดสตูลนะครับ เป็นที่ของนางอุทัยสุวรรณโนซึ่งอุทิศให้ สร้างโครงการพระราชดำริเพื่อว่าเอาน้ำจากคลองลำโลนผังยี่สิบ ขึ้นไปใช้ให้กับพี่น้องตำบลนิคมตั้งเก้าหมู่บ้านนะครับได้ใช้น้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์อุปโภคบริโภคนะครับ การใช้น้ำกันทั้งตำบลนะครับทั้งเก้าหมู่บ้านนะครับเป็นต้นน้ำนะครับของของพื้นที่ของท่านกำนันสุรินทร์สุวรรณโนนะครับที่อยู่ที่ตั้งของหมู่ที่แปดนะครับก็ลงสูบน้ำจาก พื้นที่นี้นะครับสูบ สูบไปยังหอกระจายน้ำนะครับ สองกิโลนะครับแล้วก็กระจายน้ำให้กับพี่น้องชาวตำบลนิคมได้ใช้กันอย่างทุกครัวเรือนนะครับ ขอบพระคุณกับสำหรับโครงการที่มีพระราชหฤทัยที่ดีครับกับพี่น้องชาวตำบลนิคมมากครับขอบคุณมากครับ
มีการพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพหลักและอาชีพเสริมตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สนับสนุนและส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสและผู้ว่างงานในหมู่บ้าน มีการจัดตั้งกองทุนกลางการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดหารายได้และมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุน หนึ่งจุดห้า ด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และสาธารณสุข มีกิจกรรมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน มีการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน หนึ่งจุดหก ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุน การศึกษาแก่เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส ร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ มีการสนับสนุนหรือมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือสามารถถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
โรงเรียนนิคมพัฒนาผัง ยี่สิบ ของเรานะครับได้จัดกิจกรรม ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ เพื่อ เป็นแหล่งรายได้ของสถานศึกษาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับและวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองนะคณะกรรมการหมู่บ้านตลอดจนภาคีเครือข่ายของชุมชนในหมู่ที่แปดตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังนะครับนอกจากนี้ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของโรงเรียนนิคมพัฒนาผัง ยี่สิบ ด้วยดีเสมอมา อย่างเช่นในเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย ในทรัพย์สินของโรงเรียน นะครับ ในเรื่องของการเฝ้าระวังความไม่ปลอดภัยต่างๆทั้งตัวบุคคล ทั้งภัยธรรมชาติ ในโอกาสนี้ทางโรงเรียนนิคมพัฒนาผัง ยี่สิบ ขอขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ ให้โอกาสสนับสนุนพัฒนาบุคลากรนักเรียนซึ่งจะเป็นกำลังที่จะพัฒนาเพื่อความยั่งยืนของหมู่บ้าน ผัง ยี่สิบ หมู่ที่ แปด ตำบลนิคมพัฒนาของเราสืบไป ขอขอบคุณมากครับ
สอง การพัฒนาหมู่บ้าน สองจุดหนึ่ง ด้านสังคม มีการจัดการสุขลักษณะของหมู่บ้าน หมู่บ้านมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีภูมิทัศน์สวยงาม
สวัสดีครับ ผมนายวิจิตรจูน้อย สมาชิกอบตของหมู่ที่แปดนะครับ ตอนนี้กับก็ผมหน้าที่ของผมก็คือพัฒนา หมู่บ้านนะครับการพัฒนาหมู่บ้านอะไรสิ่งกับอันดับแรกๆต้นๆของผมก็คือวันพัฒนาเรื่องน้ำเรื่องนุ่นแล้วก็เรื่องไฟจะโกนหลังจากนั้นก็พัฒนาพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านเพื่อจะ แนะนำนัดประชุมของแต่ละเดือนจะคุยเพื่อปรึกษาหารือถึงแนวทางที่จะพัฒนาหมู่บ้านมาไปในแบบไหนแต่ละคนต้องมีข้อเสนอแนะมีความคิดแล้วมารวมมาปรึกษากันนะครับวัดโรงเรียนเราก็รวมกันไปด้วยทางคณะครูว่าจะเอาวัดนะครับ ที่สำคัญที่สุดเมื่อเรา ลงตัวการพัฒนาเรานัดแนะกันเราจุ่มกันทุกตรงแล้วเราก็จะเป็นต้องนัดวันทำงาน พัฒนาหมู่บ้านนะครับเรื่องตานุ่นนต่างนี่ก็เราพัฒนาอยู่แล้วเรื่องน้ำเรื่องไฟนี่ก็อันอยู่แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนา ครัวเรือน พัฒนาครัวเรือนก็ให้ให้ชาวบ้านเนี่ยปลูกผักนะครับก็ตามรอยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็เราต้องการพัฒนาเรื่องกระยะก็สำคัญมากที่สุดกับก็เราจะแยกกระยะออกมีตุ้งปุ๋ยให้เมื่อตุกบ้านบ้านละต้องสามลูกก็ไปใส่กระยะแบ่งปันนะครับเพื่อว่าแยกและหลังจากนั้นก็ พอได้ยันก็สิ้นเดือนอบตก็จะนำรถมาทุกนอกจากนั้นเรายังมีป่าชุมชนป่าชุมชนของหมู่บ้านก็ไล่นะครับแต่พี่น้องจะได้เห็นอาจจะหมู่บ้านของหมู่แปดมีโครงการในนี่คือเขื่อนชลประทานใหญ่นะครับ ไอ้กองชลประทานมาขุดไว้ให้ก็ทำ เก็บน้ำไว้หน้าเลงไว้พ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านได้ปลูกผักได้ทำรดต้นไม้พวกมีสวนปาล์มสวนเลียน สวนยางพี่น้องก็สามารถจ่ายน้ำยาวไปได้เลยครับ ครับพัฒนาเราจะพัฒนาไปยังยังยืนนะครับเราจะไม่หยุดยั้งไว้แค่นี้จะทำไปเรื่อยๆเป็นจันเป็นตอนไปเป็นกันนะครับกับผมนายวิจิตรจูน้อยขอขอบคุณมากครับ
มีการดูแลสุขภาพอนามัยภายในหมู่บ้าน จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริการและการดูแลสุขภาพ เช่น กิจกรรมวัดความดันโลหิต กิจกรรมดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคประจำตัว กิจกรรมออกกำลังกายรักสุขภาพ กิจกรรมกำจัดลูกยุงลาย เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์ชูเกลี้ยงนะคะ เป็นอสมหมู่ที่แปดแล้วก็เป็นประธานอสมนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับ สาธารณสุขเกี่ยวกับอของหมู่บ้านนะคะ มีเรื่องที่ได้รับข่าวสารจากอนามัยมาแจ้งให้กับประชาชนทราบนะคะ แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลทางด้านผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดลูกน้ำยุงลายการส่งเสริมอาหารเกี่ยวกับการใช้เกลือที่มีสารไอโอดีน แล้วก็การประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการฝากท้องวัคซีนเด็กหญิงแรกเกิดนะคะ รวมๆแล้วก็คือทุกสุขของประชาชนอยู่กับอสมของเรานะคะ เราไม่เคยละทิ้งประชาชนของเราตั้งแต่โควิดหรือว่ามีโรคระบาดไข้เลือดออกอะไรนะคะ เราก็จะลงพื้นที่ ทุกครั้งค่ะ ร่วมด้วยกับ ท่านกำนันและผู้ช่วยทุกท่านนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของอสมเราทำด้วยใจนะคะ ทุกคนทำด้วยใจและทำด้วยความตั้งใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีการจัดกิจกรรมของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ภายในหมู่บ้าน ได้รับการฝึกอบรม หรือกิจกรรมพัฒนาทักษะ ความรู้ เช่น คนในหมู่บ้านได้รับการฝึกอบรม หรือกิจกรรมพัฒนาทักษะ ความรู้ เช่น การฝึกอาชีพ การพัฒนาองค์ความรู้ การสอนหลักธรรม การสอนทักษะการใช้ชีวิต เป็นต้น สองจุดสอง ด้านเศรษฐกิจ มีการประกอบอาชีพเกษตร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรกร ทำการเกษตรตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทฤษฎีใหม่ การเกษตรปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์ หรือการประกอบอาชีพการเกษตร ที่ใช้สารเคมีอย่างปลอดภัย ตามคำแนะนำในสลาก
ต้นลุงตา ประกอบกับเนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่นะครับ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินพึ่งตนเองนะครับปลูกพืชก็มีปลูกพืชยืนต้นไม้ผลนะครับซึ่งประกอบด้วยสละสุมาลีทุเรียน แล้วก็ไม้ยืนต้นอื่นหลายชนิดครับรวมแล้วประมาณเจ็ดสิบชนิด กิจกรรมที่สองนะครับเรื่องของประมง เรามีพื้นที่ สระทั้งหมดห้าลูกนะครับโดยโครงการพัฒนาที่ดิน และได้มีการเลี้ยงปลา ประกอบด้วยปลาดุกค่ายเป็นปลาดุกสด แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นปลาดุกราสวนลุงท่า กิจกรรมติดที่สามการปศุสัตว์การเลี้ยงผึ้งผึ้งโพรง ก็มีการอยู่ประมาณห้าสิบรังนะครับ แล้วก็จันโรง มีประมาณเจ็ดสิบกว่ารังนะครับ แล้วก็มีวัว เลี้ยงไว้เอาหญ้าในสวนไอ้วัวแล้วก็ทำปุ๋ยหมักเอาขี้ ใช้ในสวนนะครับ ในสวนลุงท่านะครับได้ รวบรวมสมาชิกชาวหมู่แปดนะครับ แล้วก็สร้างอาชีพเสริมในส่วนของการทำเกษตรผสมผสาน การลดละเลิกการใช้สารเคมี ต่างๆนะครับแล้วเพื่อสร้าง รายได้รายได้เสริมนะครับจากอาชีพที่เรามีอยู่แล้ว เนาะแล้วก็มีการประชุมมีการพบปะหารือกันนะครับอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งครั้งนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของอาชีพการสร้างรายได้กันนะครับ วันนี้ผมในนามของคนหมู่แปดนะครับก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือ กับ ฐานผู้นำของของพวกเรานะครับในการพัฒนาหมู่แปดให้เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะครับแล้วก็ พี่น้องเราอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ครอบครัวอบอุ่น ขอบคุณครับ
ในหมู่บ้าน มีแหล่งกระจายสินค้าทางการเกษตร ตลาดนัด ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกษตรของกลุ่มชีพในชุมชน คนในหมู่บ้านมีอาชีพ มีรายได้ ที่สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ในคนที่มีอายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ครัวเรือนในหมู่บ้าน มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน มีการจัดรายรับรายจ่าย เพื่อควบคุมรายรับรายจ่ายในครัวเรือน ในหมู่บ้าน มีการส่งเสริมการออมของคนในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนออมบุญวันละบาท เป็นต้น คนในหมู่บ้านมีการรวมกลุ่มอาชีพเพื่อหารายได้ และยกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แก่คนในชุมชน เช่น กลุ่มอาชีพ แปรรูป ผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มอาชีพจักสาน เป็นต้น มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการใส่ผ้าไทย เพื่อเป็นการอุดหนุน กลุ่มทอผ้า หรือวิสาหกิจชุมชน เป็นการกระจายรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพทอผ้า ส สองจุดสาม ด้านสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการน้ำชุมชนเพื่อความยั่งยืน หมู่บ้าน มีการบำรุงรักษาฟื้นฟูแหล่งกักเก็บน้ำ มีแผนการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรม มีการปกป้องและฟื้นฟูป่าไม้ มีการดำรงกิจกรรมการดูแลรักษาพื้นที่ป่าไม้ รวมไปถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกในการดูแลป่าไม้ มีการบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีระบบการบริหารจัดการขยะในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยการจัดการที่ต้นทางไปจนถึงการกำจัดอย่างถูกต้อง และสร้างความรู้ความตระหนักให้แก่คนในหมู่บ้าน ครัวเรือนในหมู่บ้าน มีการจัดทำขยะเปียกลดโลกร้อน เพื่อจัดการขยะต้นทาง ลดปริมาณขยะแยก หรือขยะเศษอาหาร ที่มีปริมาณน้ำหนักมากที่สุด ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หมู่บ้านมีการรณรงค์จัดทำกิจกรรม เพื่อรักษาความสะอาดภายในหมู่บ้าน ให้เป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ การเก็บกวาดขยะในพื้นที่สาธารณะ หมู่บ้านมีการเตรียมความพร้อม รับมือต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบ และมีการจัดเตรียมการบริหารจัดการเมื่อเผชิญหน้าภัยพิบัติต่างๆ สองจุดสี่ ด้านสันติภาพและสถาบัน หมู่บ้านมีการป้องกันอาชญากรรมและการก่อความไม่สงบ โดยการลาดตระเวน หรือตั้งด่านตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ห่างไกลจากภยันตราย โดยในรอบปีในหมู่บ้าน มีคดีเกี่ยวกับชีวิต ร่างกาย หรือทรัพย์สินไม่เกินสองคดี
กับผมนายสุพจน์สิริแสง สารวัตรกำนัน ตำบลนิคม อยู่ในทีมทำงานคณะกรรมการฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในหมู่บ้านหมู่ที่แปดตำบลนิคมพัฒนา ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยหมู่บ้านก็มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านไม่มีการลักขโมย พืชผลการเกษตรต่างๆ เช่นปั๊มน้ำมัน หรือเศษยางขี้ยางสูญหาย เราก็ลาดตระเวนเป็นระยะระยะ ส่วน ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดกับเราก็ได้สุ่มตรวจขนำ ในสวนที่คาดว่า เยาวชนจะมั่วสุมอันนี้เราก็ค้นเป็นระยะ ก็ที่ผ่านมาก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดได้เป็นอีกระดับหนึ่งครับแต่ก็อยู่หมู่แปดกันเรื่องยาเสพติดก็อยู่ในช่วงเฝ้าระวังครับการลักขโมยก็ก็มีน้อยครับเพราะเราลาดตระเวนอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการโรงเรียนหรือวัดเราก็ลาดตระเวน ดูแลความเรียบร้อย อาทิตย์ละสองครั้ง
มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการรณรงค์ให้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด ป้องกันเด็กและเยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดในกรณีมีผู้เสพยาเสพติดในหมู่บ้าน มีการนำผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาหรือฟื้นฟู มีการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกันภายใต้พหุวัฒนธรรม เช่น การจัดงานประเพณี การจัดกิจกรรมจิตอาสา การจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ มีการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนา ในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาเป็นประจำ ตามความเชื่อ ความศรัทธาของคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นการสร้างที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคนในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ รวมถึงการน้อมนำศาสตร์พระราชา และแนวทางการพัฒนาตามพระราชดำริมาปรับใช้ มีการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้าน มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งทุกระดับ โดยมีประชาชนในหมู่บ้านไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งล่าสุดตั้งแต่ร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป คนในหมู่บ้านสามารถเข้าถึงกระบวนการไกล่เกลี่ย เช่น การประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยนายอำเภอ เป็นต้น รวมถึงสามารถร้องเรียน ร้องทุกข์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าแก้ไขได้ โดยข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ได้รับการแก้ไขตั้งแต่ร้อยละ เก้าสิบ ขึ้นไป มีการต่อต้านการทุจริต คนในหมู่บ้านมีจิตสำนึกตระหนักถึงผลเสียของการทุจริตและร่วมกันต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบ สองจุดห้า ด้านหุ้นส่วนและการพัฒนา ภายในหมู่บ้านมีภาคีเครือข่ายเจ็ดภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ ได้แก่ ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคผู้นำศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน ภายในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เช่น การประชุมหารือ การพัฒนาหมู่บ้าน การแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในหมู่บ้าน โดยในรอบปีในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่สี่ครั้งขึ้นไป ภายในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมโดยใช้ความร่วมมือตามหลักบวร หรือบรม โดยในรอบปีในหมู่บ้าน มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่สี่ครั้งขึ้นไป การมีส่วนร่วมของประชาชนผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน ภายในหมู่บ้านมีการส่งเสริมให้ประชาชนมีเวทีในการแสดงความคิดเห็นผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหรือขับเคลื่อนงานของหมู่บ้าน ภายในหมู่บ้านมีการจัดประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการ และร่วมกันคิดร่วมกันวางแผนในการพัฒนา มีการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ถึงการจัดกิจกรรมของหมู่บ้าน หรือการบูรณาการการทำงานในหมู่บ้านเป็นประจำ โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ